เอโย what's up สวัสดีครับ วันนี้เซลล์พรีเมียมจะพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะลูกค้านะ เป็นเจ้าคันนี้เลย YAMAHA WR 155นะ R นะครับลูกค้านะ คันนี้เท่ๆเลยนะฮะแต่งจัดทรงมาให้เรียบร้อยนะ พร้อมลุยป่าเลยนะไม่ว่าจะเป็นการ์ดแฮนด์แต่งนะครับผมนะสติกเกอร์แต่งนะเป็นโทนแดงน้ำเงินสวยๆเฟี้ยวๆเลยนะฮะเครื่องยนต์เดิมๆนะจากโรงงานเลยนะครับ155 cc นะครับผม ดอกยางหน้าหลังมีมาให้แบบเต็มๆนะ ล้อสีดำดุมสีน้ำเงินซี่ลวดสีแดงนะฮะ รถสวยๆ สภาพดีๆเลย เปลี่ยนไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาให้ใหม่นะครับผม รถสวยมากๆ เท่สุดๆ ไปเลยนะ เครื่องยนต์ฝั่งนี้สะอาดกริบครับลูกค้ารถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกติของรถมือ 2 เลยนะ ท่อได้มาเป็นท่อแต่งของ FMF นะฮะ คันนี้ได้ท้ายสั้นแต่งมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะ ไฟเลี้ยวหน้าหลังแต่ง คือคันนี้แต่งครบสูตรครับลูกค้า พร้อมลุยสุดๆ ไปเลย เรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยนะฮะ เลขไมล์นะฮะอยู่ที่ 8,000 โลเพียงเท่านั้นเองนะครับผม เรามาฟังเสียงท่อกันหน่อย ท่อเสียงเพราะๆเลยนะครับผม ประมาณนี้เลยนะฮะ เครื่องไม่ดังควันไม่ไหล โดยรวมรถสวยครับ พร้อมขับขี่เลย เจ้าคันนี้นะฮะ สามารถผ่อนจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะครับ ยอดดาวน์ยอดผ่อนอยู่ด้านบนเลย คันนี้นะฮะ มีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะ หากใครสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อของผมอยู่ด้านบนเลยครับ